ประกาศผลรายชื่อผู้โชคดีในคลิปนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้ถึง สองพันห้าร้อย วิวนะครับ แจกเพชรให้กับเมนแรกนะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่าในกิจกรรมนี้หรือว่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ ก็นี่นะครับก็ไปที่ใหม่สุดก่อนเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่าใครคอมเมนต์เป็นคนแรกนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นน้องคนนี้นะครับ นี่โอเคทำตามกติกาหมดแล้วครับ แชร์ไลค์แล้วก็กด Subscribe นะครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นแชทของน้องเขานะครับทำตามแล้วครับ แต่น้องเขาไม่ได้แชร์นะ โอเค ก็นี่นะครับ ถ้าครั้งหน้าไม่แชร์นะครับ พี่ไม่ให้แล้วนะครับ ก็ยินดีกับน้องคนนี้ด้วยนะครับ รับไปเลย ยี่สิบ กาลีน่านะครับ ก็สวัสดีน้องๆนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SQ five Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็นี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมที่จะเข้ามาในวันนี้นะครับ ลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับน้องๆ รายละเอียดเนื้อหาของกิจกรรมนี้จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมวิดีโอกันเลยนะครับครับ วันนี้พี่มาอยู่ในเว็บสุ่มเพชรยังเกมนะครับ พี่เผอิญนะครับไปเจอเม้นต์หนึ่งใน YouTube นะครับที่มาคอมเมนต์ในใต้คลิปพี่นะครับบอกว่าพี่ครับสุ่มเพชรร้านยังเกมให้ดูหน่อยครับผมไปสุ่มมาได้เพชรคุ้มเกินอยากให้พี่สุ่มลงช่อง เดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้น้องๆดูนะครับว่ามันได้จริงแบบที่น้องคนนี้คอมเมนต์หรือเปล่านะครับก็ในส่วนของลิงก์เว็บนะครับพี่จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับก็เข้ามาอยู่หน้าแรกนะครับหน้าของสมัครสมาชิกนะครับน้องๆคนไหนที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับก็ทำตามพี่เลยนะครับก็ง่ายๆนะครับพี่ก็ล็อกอินผ่าน Facebook นะครับนี่ครับมันก็ขึ้น Success สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ในส่วนของเพชร Free Fire นะครับพี่ก็กดไปที่สุ่มของรางวัลนะครับนี่นะครับมันก็จะขึ้นเพชร Free Fire มาให้น้องๆนะครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นผู้โชคดีล่าสุดที่ผ่านมานะครับมี หกสิบแปด เพชร สามร้อยสี่สิบสี่ เพชรด้วยนะครับน้องๆใส่ในส่วนของ ยู ไอ ดี นะครับ ยู ไอ ดี เกม Free Fire ของเราเข้าไปนะครับก็จะปรากฏหน้านี้นะครับน้องๆก็สุ่มทีละ สิบ เครดิตนะครับสุ่มทีละ สิบ เครดิตนะครับก็ในส่วนของพี่นะครับยังไม่มีเครดิตนะครับเดี๋ยวพี่จะกดเติมเงินให้น้องๆดูนะครับว่ามันเติมยังไงนะครับก็ไปที่ในส่วนของเติมเงินนะครับ
Okay.
ก็จะขึ้นธนาคารมามากมายนะครับก็พี่จะโอนเป็น wallet นะครับน้องๆครับและนี่ก็จะเป็นในส่วนของบัญชี wallet นะครับที่น้องต้องโอนไปนะครับนี่นะครับแล้วก็อย่าลืมเอาในส่วนของรหัสอ้างอิงนะครับมากรอกลงในช่องด้วยนะครับก็เรียบร้อยนะครับพี่ก็โอนสำเร็จแล้วนะครับก็ตรวจสอบข้อมูลนะครับแล้วก็ดูเลขอ้างอิงอันนี้นะครับก็เอาไปกรอกลงในช่องนี้นะครับนี่ก็ success เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็โอเคครับพี่ก็มีหนึ่งร้อยยี่สิบเครดิตนะครับพี่จะมาลองสุ่มให้น้องๆดูนะครับว่ามันได้จริงแบบที่น้องคนนั้นคอมเมนต์หรือเปล่านะครับสำหรับเว็บนี้นะครับเว็บยังเกมนะครับสุ่มเพชร Free Fire นะครับก็ในตัวพี่นะครับมีหนึ่งร้อยสิบสี่ diamond นะครับโคตรจนนะครับน้องๆก็โอเคครับสุ่มทีละหนึ่งครั้งนะครับครั้งละสิบเครดิตนะครับก็เริ่มกันเลยนะครับครั้งแรกก็ในส่วนตัวพี่นะครับส่วนมากจะเติมเอานะครับก็น้อยครั้งนะครับที่จะมาสุ่มแบบนี้นะครับก็เฮ้ย สามพัน ร้อยเก้าสิบเจ็ด diamond น้องๆหุยมัน bug ปะเนี่ยโอ้ยพี่ พี่ไม่เคยสุ่มเว็บพี่ไม่ พี่ไม่เคยสุ่มเว็บไหนได้เยอะขนาดนี้เลยนะครับน้องๆเฮ้ยนี่ครับเพชรเข้าในตัวเลยนะครับสุ่มปุ๊บได้ของรางวัลปั๊บแล้วก็เพชรเข้าไปในตัวเลยนะครับเข้าไปใน ไอ ดี เลยนะครับนี่ครับเห็นกันแบบ real time เลยนะครับน้องๆพี่ว่ามัน bug นะครับน้องๆเฮ้ยเว็บนี้ bug ปะเนี่ยลองสุ่มอีกทีนะครับโอ้ไม่ bug นะครับอันนี้ได้เป็นในส่วนของเครดิตนะครับได้สี่เครดิตนะครับอันนี้สามร้อยสิบสี่เพชรนะครับน้องๆเว็บอะไรเนี่ยยังเกมพี่ว่าแล้วทำไมน้องคนนั้นถึงได้คอมเมนต์นะครับก็ลองสุ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับโอ้โหจบครับน้องๆจบแล้วครับสามร้อยสี่สิบสี่อีกหนึ่งครั้งนะครับยังเกมจำชื่อไว้เลยนะครับเว็บยังเกมนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ใต้คลิปนะครับน้องๆอันนี้ไม่ได้แล้วนะครับโอ้โหเสียใจด้วยนะครับเฮ้ยหยุดได้แล้วนะเนี่ยเดี๋ยวลองต่ออีกหน่อยนะครับเพชรมันเข้าอัตโนมัติเลยนะครับน้องๆอันนี้ได้เป็นสุ่มเครดิตนะครับสุ่มเครดิตได้สามเครดิตนะครับโอเคครับพอพอพอครับก็นี่นะครับเว็บยังเกมนะครับเป็นเว็บสุ่ม Free Fire นะครับได้โคตรเยอะครับน้องๆคนไหนที่อยากสุ่มเล่นๆนะครับลองมานะครับลองมาสุ่มในเว็บนี้ดูนะครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SQ5 Channel กันอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับแล้วก็ยินดีกับน้องที่ได้รับเพชรไปเมื่อสักครู่ด้วยนะครับก็น้องๆคนไหนที่อยากได้เพชรฟรีนะครับเพียงแค่กด Subscribe ช่องพี่ไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในส่วนของเพชรฟรีๆนะครับก็ในส่วนของกิจกรรมวันนี้จะเป็นอะไรเราไปรับชมวิดีโอกันเลยนะครับและในส่วนของกิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามาในวันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมที่มีชื่อว่าลดกระหน่ำคืนหรรษานะครับลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเราก็มาดูในส่วนของไอเทมในกิจกรรมนี้กันนะครับก็จะเป็นในส่วนของชุดโลงหลอมชุดนี้เลยนะครับน้องๆก็มีน้องๆหลายคนนะครับที่อยากได้ในส่วนของเซตนี้นะครับโดยเฉพาะในส่วนของหน้ากากสีดำอันนี้นะครับก็ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับก็มีในส่วนของชุดนี้นะครับหนึ่งชุดนะครับชุดโลงหลอมผู้ชายนะครับก็ในส่วนของชุดโลงหลอมนะครับก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ชิ้นนะครับมีส่วนหน้ากากนะครับเสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้านะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับหน้ากากดำนะครับที่น้องๆหลายคนอยากได้นะครับโคตรเท่ครับก็ในส่วนของชุดต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของชุดโลโลควีนนะครับชุดนักซิ่งผู้หญิงนะครับนี่ก็สำหรับในเซตนี้นะครับก็มีทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับรองเท้ากางเกงเสื้อแล้วก็ทรงผมนักซิ่งนะครับก็ในส่วนของชุดหรือว่าไอเทมชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของชุดโลโลคิงนะครับนี่มีทั้งหมดห้าชิ้นส่วนนะครับผ้าโพกหัวผ้าปิดปากเสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้านะครับสำหรับเซตนี้นะครับโคตรเท่ครับน้องๆสำหรับในส่วนของรองเท้านะครับในเซตนี้นะครับก็ในส่วนของเซตต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของเซตน้องอุ๋งอันนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดสามชิ้นนะครับมีในส่วนของเสื้อนะครับหรือว่าชุดเซตแล้วก็หมวกแล้วก็แว่นตานะครับน้องๆสำหรับชุดน้องอุ๋งชุดนี้นะครับน้องอุ๋งอุ๋งนะครับ ก็ในส่วนของไอเทมชิ้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเซต Cosmic Splash นะครับนี่นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับ ส่วนเสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้าแล้วก็ในส่วนของทรงผมพีเสดิร์ดนะครับ มีทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ มีทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ นี่สุดเลยนะครับ ผมพี่พีเสดิร์ดอันนี้นะครับ <laughs> โคตรเท่ครับน้องๆ โอ้โห ก็มาดูในส่วนอีกหนึ่งไอเทมนะครับ เป็นในส่วนของชุด Bunny Bubble Boom นะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของชุดสีเหลืองชุดนี้เลยนะครับ ชุดสงกรานต์นะครับ <laughs> มันเหมือนกับปืนฉีดน้ำสงกรานต์อะไรประมาณนี้เลยนะครับ ก็มีทั้งหมด สี่ ชิ้นนะครับ ทรงผมเสื้อกางเกง แล้วก็รองเท้าสุดจี๊ดสีเหลืองอันนี้เลยนะครับสำหรับชุดเซตนี้นะครับ Bunny Bubble Boom นะครับ ก็ออกเสียงยากนิดหน่อยนะครับ Bubble Boom <laughs> ก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องๆสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งไอเทมนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเสื้อคอเต่านะครับ น้องๆคนไหนที่อยากได้ได้ในส่วนของเสื้อคอเต่านะครับ ก็เอากลับมาขายแล้วนะครับน้องๆ ก็เรามาดูในส่วนวิธีการเล่นในกิจกรรมนี้กันนะครับ กิจกรรมก็จะคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับน้องๆ ก็ลดสูงสุดนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อน้องๆกดเลือกไอเทมข้างบนนะครับ สาม ชิ้นนะครับ ก็จะลดไปทั้งหมด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้องๆก็ซื้อไอเทมได้ในราคา สี่ร้อยสิบเก้า diamond นะครับ น้องๆก็พี่แนะนำให้น้องๆซื้อนะครับลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ สาม ชิ้นนะครับ เพื่อที่จะได้รับในส่วนลด สาม อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ สาม ครั้งก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะได้ทั้งหมดชุด สาม ชุดเลยนะครับ ก็ในส่วนของชุดหลักๆนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของชุดโลงหลอมนะครับ น้องๆ ชุดหน้ากากดำที่น้องๆหลายคนอยากได้ในส่วนของหน้ากากนะครับ ไปใส่เท่ๆ อวดเพื่อนๆในแรงค์นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ น้องๆ ก็ในส่วนของลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะได้ก็น่าจะเป็นในส่วนของบัตร diamond นะครับ บัตร อี โว แล้วก็บัตรสุ่ม skin ปืนนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของท่าทางนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีท่าทางอะไรมานะครับ ก็ในส่วนของกิจกรรมก็จะอัปเดตเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับ น้องๆคนไหนที่อยากได้ในส่วนของหน้ากากดำนะครับ ก็อย่าลืมมาจัดกันในกิจกรรมนี้กันนะครับก็ฝากน้องๆนะครับ หากใครอยากได้ในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆนะครับ ก็เพียงแค่กด Subscribe ช่องพี่ไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆในช่องพี่นะครับ ก็ยินดีกับผู้โชคดีในกิจกรรมนี้ด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันตอนกิจกรรมเข้านะครับ บ๊ายบาย